5 นักบาสที่มีค่าพลังสูงที่สุดใน NBA 2K26 5 แอนโทนี เอ็ดเวิร์ดจากวูฟเป็นสตาร์เบอร์หนึ่งของทีม ฤดูกาลที่แล้วยิง 3 แต้มลงมากที่สุดในลีกถึง 320 ลูก และพาวูฟไปถึงรอบชิงสาย โดยเขามีค่าพลังอยู่ที่ 95 overall 4 ลูก้า ดอนชิชของ Los Angeles Lakers ถึงภาพจำฤดูกาลที่แล้วจะเป็นการโดนเทรดมาเลเกอร์มากกว่าผลงานส่วนตัว แต่เขาก็ยังเป็นหนึ่งในนักบาสที่เก่งที่สุดในยุคปัจจุบัน และฤดูกาลนี้ก็กลับมากับร่างใหม่อย่างสลัดดอนชิชและมีค่าพลังสูงถึง 95 overall 3 ยานิส อันเททูคุมโป เจ้าของรางวัล 2 MVP 1 DPOY 1 แชมป์ 1 Final MVP และอื่นๆ อีกมากมาย เอาเป็นว่าดูรูปเอาละกันว่าเยอะขนาดไหน โดยยานิสมีค่าพลังสูงถึง 97 overall 2 เชค กิลเจส อเล็กซานเดอร์จาก OKC Thunder และนี่คือสิ่งที่เขาทำได้ในฤดูกาลที่ผ่านมา เป็น MVP คนล่าสุดของลีก พาทีมได้แชมป์ ได้ Final MVP เป็นผู้ทำแต้มสูงสุดของลีก และเป็นคนที่ยิงลูกโทษลงเยอะที่สุดในลีก และที่พูดมานี่คือเกิดขึ้นในฤดูกาลเดียว เก่งขนาดนี้ไม่แปลกที่จะมีค่าพลังสูงถึง 98 overall 1 นิโคลา โยคิ AKA The Joker และนี่คือเซนเตอร์ที่ดีที่สุดในยุคนี้ เจ้าของรางวัล MVP 3 ครั้ง และเป็นผู้เล่นคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ NBA ที่ทำ 2,000 แต้ม 1,000 รีบาวด์และ 500 แอสซิสต์ในฤดูกาลเดียว โดยเขามี overall สูงสุดใน NBA อยู่ที่ 98 overall มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ไปละ